กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมอยู่กับผม Gaw Caster นะครับ วันนี้นะครับผมเราจะมีรีวิวลาบูบ้า ว่า ลาบูบูนะคือ และคือมันมีสีอะไรบ้าง ซอมิวมะ ลิ้นจี่ ลิ้นจี่เบอรี่ แล้วก็ green grape Sea salt toffee แล้วก็เซตามิวีโอเคนะ เราก็จะมาเปิดกล่องกันเลย อืมอืม อืมอืม ว้าอืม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 เป็นนะครับผมรอสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคต่อ เราจะมาแกะกล่องไว้ สีอะไร นะทุกคนสีเขียวด้วย อืมอืมอ่า สีเทา ฉันนะ เออใช่ สีเทาทุกคน บรรยากาศสัมผัสน้องคือนุ่มมาก แถมน้องขยับหัวได้ด้วย อืม ปกติน้องจะขยับหัวได้นะครับผมสามร้อยหกสิบองศาจริงๆน้องก็ไม่ได้ขยับได้สามร้อยหกสิบองศาแต่ผมไม่รู้ว่านี่คือของจริงหรือเปล่า แต่อาจจะเป็นของจริงครับเพราะนี่คือป๊อปอะของแท้เด็ ส่วนราคาไปหากันเอาเองครับ นะครับผมนี่นะครับคือน้องลาบูบูสีเทาของเราเซตามิบีนใช่ไหม ใช่เซตามิบีนนะครับโอ้ เนี่ย ได้ secret แต่ได้เซตามิบีนเนี่ยสยันหัวได้ด้วยโอเคครับผม น้องลาบูบูสีเทานี่ ปกติขนน้องจะนิ่มแล้วนะ แล้วน้องตั้งได้ด้วยนะโอ้โห เอามาทำเป็น intro อย่างนี้ได้เลยอย่างนี้อย่างเงี้ย แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมอย่างนี้เออหน้าหูน้องนะครับผมปรับระดับไม่ได้นะ แต่แต่หัวน้องปรับระดับได้นะครับ แถม มือกับเท้าขยับไม่ได้เหมือนกันนะครับ โอเคครับผมสำหรับน้องลาบูบู แล้วก็มีอะไรอีกไหม มีการ์ดเนาะ โอเคครับผมสำหรับน้องเซตามิบีน ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับปิดท้ายด้วยลาบู